สวัสดีค่ะนะคะผู้ชมนะคะแอดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะ วันนี้นะคะแอดมินก็มาตามต่อแนวทาง อ่าเลขเล่านะคะเจ้าป่านำโชคนะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมากะ อ่ามี เอฟ ซี หรือว่าท่านผู้ชมนะคะเพิ่นก็เห็นเป็นศูนย์เจ็ดนะคะแล้วก็เลขธูปเพิ่นก็ เข้าก็ไปเบิ่งนำกันต่องวดนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มกว่าๆนะคะผู้ชมเนาะเลิกงานค่ำอีกแล้ว เลขธูปยังยังอยู่ท่านผู้ชมอยู่เลย เว้ยศูนย์งวดของท่านผู้ค้าก็บ่อยากเห็นอยู่เด้ศูนย์สี่เห็นบ่มักท่านผู้ชมนะคะ อ่ะท่านผู้ชมเมืองทางงวดที่ผ่านมาผู้ค้าก็เห็นอยู่ดอกศูนย์สองตัว โอ้ยศูนย์มาหลายแต่ปู อ่ะ นะคะก็ก็เป็นความเชื่อนะคะส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมเนาะนะคะ เขาก็เบิ่งเป็นแนวทางนะคะ งวดวันพุธนะคะที่ยี่สิบสองนะคะอ่าเลขลาวนะคะเพิ่นก็ประกาศแล้วนะท่านผู้ชมเลื่อนมาออกทุกวันที่ อ่าอ่าเลขจะออกวันที่ยี่สิบสองนะคะอาทิตย์ละครั้งวันพุธนะคะพอดีแหละนะท่านผู้ชมนะคะแอดมินจะได้ลงแนวทางหวยหวยรัฐบาลไทยให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำเนาะ เพราะว่าอาทิตย์ละครั้งนะคะเพราะว่าแนวทางหวยรัฐบาลไทยก็เข้าดีนะคะท่านผู้ชมอ่าว่ามีโอกาสได้ลงต่อไปก็จะได้เห็นคลิปนะคะอ่าหวยรัฐบาลไทยนำนะ ค่ะเขาก็มาต่อกันเลยเนาะเขาก็มาเบิ่งของปู่อ่าเจ้าป่าอาถรรพ์นะคะ เลขธูปเป็นแม่นเด้อปู่เด้อ เอาแป้งมาใส่ก่อนนะคะ ว่าที่ผ่านมาบ่ได้ใส่หอดแป้ง โอ้ยขออนุญาตบัดคำเด้อขอดิให้ท่านผู้ชมเพิ่นได้เบิ่งให้เพิ่นมีโชคมีลาภ ขึ้นมั่งตั้งเด้อปู่เด้อ เลขสามตัวบางไงมากลางนะคะ รอลุ้นเลขธูปด้วยนะคะ จุดเลขธูปเลยเด้อโอ้ยแม่นๆเด้องวดนี้เห็นเห็นเลขอีหยังท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวเอ่อจะลงให้ถ่ายคลิปเนาะเอาเงียบๆก่อนเนาะนะคะท่านผู้ชม ต้องมาก่อน นี่นะคะ เลขธูปนะคะ ส่วนมากจะอยู่ไปปลายจอมเนาะนะคะ โอ้ยพอได้เห็นเลขศูนย์สี่งวดมันหันพอเราบ่มัก นี่งวดนี้อยู่ปลายจอมปลวกโตบางใหญ่มากกลางนะคะ คือบ่เห็นคือบ่ชัด สี่หรือเอียงท่านผู้ชมคือบ่มีตัวเลข อืม เจ็ดหนึ่ง เลขอยู่ริมๆใช่ไหมสี่เจ็ดหนึ่งนะคะ เอานะคะมาเบิ่งเด้อนะ เอาคือบ่เห็นตัวเลข สี่เจ็ดหนึ่งนะคะ เลขธูปนะคะสี่เจ็ดหนึ่งนะคะส่วนตัวเลข นะคะผู้ชมจุนเข้ามาไกลๆแต่ว่าเลขเอียงคืออยู่มมสี่เจ็ดหนึ่งนะคะ เอ่อย้ำตัวเลขอีกทีนะคะส่วนตัวเลขนะคะที่ท่านให้ท่านผู้ชมมองเห็นนะคะ แม่ท่านผู้ชมนะคะแอดมินคือเห็นสามเจ็ดเนาะอยู่ไปไปจอมปลวกเลขสามตัวบางใหญ่บางกลางนะคะก็เบิ่งเป็นแนวทางนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ นะคะ ชื่นชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบเราก็ผ่านเนาะนะคะ อ่านะคะท่านผู้ชมนะคะหวยลาวงวดวันที่ ยี่สิบสองนะคะ ตรงกับวันพุธนะคะ เลขถูกพระกตัดไปสี่เจ็ด หนึ่งนะคะ หรือสี่เจ็ด ส่วนตัวเลขที่มองเห็นเอ็นวินเห็นเป็น สามเจ็ดและห้าสามนะคะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะท่านผู้ชมเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ ต่อไปก็จะได้ลงคลิปแนวทางหวยรัฐบาลไทยให้ท่านผู้ชมในเบื้องน้ำเด้อนะคะ สวัสดีค่ะ